สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงประจำสัปดาห์ที่ 1-7 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ขอให้ทุกท่านผ่อนคลายใจ ตั้งสติ และเปิดใจรับพลังจากดวงดาว แล้วมาฟังคำทำนายไปพร้อมกันนะคะ สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่คนเกิดวันเสาร์จริงจังกับชีวิตมากขึ้น มีทั้งภาระ หน้าที่ และเรื่องที่ต้องตัดสินใจ แต่ในขณะเดียวกัน ดวงดาวก็เปิดทางให้คุณได้ผลลัพธ์จากความอดทน ถ้าคุณวางระบบให้ดี สัปดาห์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงค่ะ การงาน สัปดาห์นี้ดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์อยู่ในช่วงของรับผิดชอบสูง งานหนักเชิงระบบ และการแก้ปัญหาให้จบแบบมืออาชีพ คุณมีเกณฑ์ต้องรับงานที่คนอื่นไม่อยากรับ งานยาก งานละเอียด งานที่ต้องรับแรงกดดัน บางคนอาจรู้สึกว่าทำไมภาระมักมาตกที่เรา หรือเหมือนต้องเป็นคนเก็บงาน ปิดงานทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยเสมอ แต่ดวงดาวบอกว่า นี่เป็นสัปดาห์ที่ความนิ่ง ความอึด และความเป็นระบบของคุณ จะทำให้คนเห็นคุณค่าชัดเจนมากขึ้น ยิ่งคุณทำงานแบบมีหลักฐาน มีขั้นตอน คุณจะได้เครดิต และได้ความไว้วางใจแบบจริงจังค่ะ สิ่งที่เด่นในสัปดาห์นี้ งานเอกสาร ตรวจสอบ คุณภาพ ระบบหลังบ้านเด่น งานที่ต้องวางแผนระยะยาวหรือจัดการความเสี่ยงเด่น งานที่ต้องคุยกับผู้ใหญ่ หัวหน้า ลูกค้าแบบจริงจังเด่น สิ่งที่ต้องระวังคือ การทำทุกอย่างคนเดียว และแบกเกินกำลัง คนเกิดวันเสาร์มักไม่อยากรบกวนใคร คิดว่าเดี๋ยวเราจัดการได้ แต่สัปดาห์นี้ถ้าคุณไม่กระจายงาน คุณจะเหนื่อยจนล้า และอารมณ์ตึงง่ายค่ะ คำแนะนำคือทำเช็คลิสต์งานรายวันและตั้งเส้นตายย่อย งานสำคัญให้เก็บหลักฐาน เช่น อีเมล แชท เอกสาร ถ้างานล้นให้ขอความช่วยเหลือ แบบชัดเจน ไม่ใช่บ่น สำหรับคนทำงานประจำ มีเกณฑ์ถูกมอบหมายงานเพิ่ม หรือถูกจับตามองผลงาน อย่ากังวลเกินไปค่ะ เพราะถ้าคุณทำดีตามมาตรฐานของคุณ ปลายสัปดาห์มีเกณฑ์ได้รับคำชม หรือหัวหน้าเชื่อใจมากขึ้น บางคนมีโอกาสได้หน้าที่ใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมค่ะ สำหรับคนทำธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ สัปดาห์นี้เหมาะกับการจัดระเบียบงานหลังบ้าน เช่น สัญญา ใบเสนอราคา ระบบบัญชี การวางแพ็กเกจบริการ รวมถึงการคุมคุณภาพให้แน่น เพราะลูกค้าในช่วงนี้จะมองหาความไว้ใจมากกว่าแค่ราคาถูกค่ะ ถ้าคุณวางมาตรฐานให้ชัด จะมีโอกาสได้ลูกค้าระยะยาวค่ะ การเงิน การเงินของคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ อยู่ในเกณฑ์คุมได้ แต่ต้องรอบคอบและมีภาระต้องจ่าย รายรับยังมีเข้ามาตามปกติ โดยเฉพาะจากงานหลัก งานเสริม หรือรายได้ที่เกิดจากความขยันและความรับผิดชอบ บางคนมีเกณฑ์ได้เงินค้าง ได้เงินทยายเข้าทำให้ใจเบาขึ้นช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์ค่ะ แต่รายจ่ายจะมาในรูปแบบจำเป็นมากกว่าฟุ่มเฟือย เช่น ค่าใช้จ่ายเรื่องบ้าน ครอบครัว ซ่อมแซม ค่าอุปกรณ์ทำงานหรืออัปเกรดสิ่งจำเป็น ค่าใช้จ่ายเพื่อความมั่นคงระยะยาว ดวงดาวเตือนให้ระวังการให้ยืมเงิน หรือการช่วยเหลือคนอื่นแบบเกินกำลัง เพราะคุณมักเป็นที่พึ่งของคนรอบตัว แต่ถ้าคุณช่วยจนตัวเองตึง คุณจะเครียดและกดดันมากค่ะ คำแนะนำการเงิน แยกเงินจำเป็นกับเงินสำรองให้ชัด ถ้ามีคนขอช่วยให้กำหนดขอบเขต เช่น ให้ได้เท่านี้ หรือช่วยได้แบบนี้ งดตัดสินใจลงทุนใหญ่ด้วยอารมณ์ ให้ดูข้อมูลให้ครบก่อนค่ะ ถ้าคุณรอบคอบ การเงินสัปดาห์นี้จะนิ่งและปลอดภัยค่ะ ความรัก คนมีคู่ ความรักของคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ อยู่ในช่วงของ จริงจัง ต้องการความมั่นคง และมีเรื่องให้คุยแบบเป็นรูปธรรม คุณอาจรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้น อยากให้คำพูดกับการกระทำของอีกฝ่ายไปทางเดียวกัน บางคู่มีเกณฑ์คุยเรื่องอนาคต เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องภาระครอบครัว หรือการแบ่งบทบาทในชีวิตร่วมกันค่ะ ดวงดาวแนะนำว่าให้คุยกันด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ และอย่าคุยตอนเหนื่อยจัด เพราะคนเกิดวันเสาร์พอสะสมความเครียดคำพูดอาจหนักและตรงเกินไปโดยไม่ตั้งใจค่ะ ถ้าคุณค่อยๆคุย และเปิดใจฟังกันจริง ๆ สัปดาห์นี้ความรักจะมั่นคงขึ้นมากค่ะ และคุณจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว คนโสด คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบจริงจัง เป็นคนสุขุม มีความรับผิดชอบ ความสัมพันธ์อาจเริ่มแบบช้าๆ ไม่หวือหวา แต่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและไว้ใจได้ค่ะ แต่ดวงดาวบอกว่า อย่าปิดใจเพราะเคยผิดหวัง ให้คุณเปิดพื้นที่เล็กๆ ให้คนใหม่ได้พิสูจน์ตัวเอง ดูความสม่ำเสมอเป็นหลัก ถ้าเขาชัดเจนและไม่หายไป มีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์จริงจังได้ค่ะ สุขภาพ สุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ ควรระวังความเครียดสะสม และอาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนักค่ะ อาจมีอาการ ปวดหลัง ตึงคอ บ่า ไหล่ ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อจากการนั่งนาน ยกของหรือทำงานหนัก นอนไม่พอ หลับไม่ลึก เพราะสมองคิดไม่หยุดค่ะ ดวงดาวแนะนำให้ พักเป็นช่วง ยืดเหยียดเบาๆ วันละ 10-15 นาที ดื่มน้ำให้พอ และอย่าฝืนทำงานจนเกินขีดจำกัดค่ะ เพราะสุขภาพของคุณคือพื้นฐานของทุกอย่างค่ะ ถ้าทำได้ ปลายสัปดาห์ร่างกายจะดีขึ้นแบบรู้สึกได้ค่ะ คำแนะนำประจำสัปดาห์ ดวงดาวฝากข้อความถึงคนเกิดวันเสาร์ว่า คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว สัปดาห์นี้คุณมีภาระเยอะ และต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง แต่ขอให้จำไว้ว่า การขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือความฉลาดในการดูแลตัวเองค่ะ ให้คุณเลือกทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ วางระบบให้ชัด ปล่อยเรื่องเล็กที่ไม่จำเป็นต้องแบก และให้เวลากับการพักใจบ้างค่ะ เมื่อคุณวางทุกอย่างเป็นระบบ ชีวิตจะเริ่มมั่นคงขึ้นค่ะ ทั้งงาน เงิน และความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้คือคำพยากรณ์ดวงประจำสัปดาห์ที่ 1 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ หากอยากฟังคำพยากรณ์แบบละเอียดสำหรับทุกวันเกิด อย่าลืมกดติดตามที่ช่องส่องดาวฟังดวงนะคะ ถ้าคำทำนายนี้ตรงใจ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอให้คนเกิดวันเสาร์มีสัปดาห์ที่งานสำเร็จเป็นรูปธรรม การเงินมั่นคง ความรักชัดเจน และสุขภาพแข็งแรง เต็มไปด้วยพลังดีๆ จากดวงดาวนะคะ